สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์กระทงใส่อาหารกันนะคะ ซึ่งมีวัสดุและอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะคะ มีสเตปเปิลค่ะ พร้อมลูก กรรไกร ไม้บรรทัดค่ะ และที่สำคัญก็คือใบตองค่ะ สองใบด้วยกัน ซึ่งใบตองเราจะตัดประมาณความกว้าง ห้า นิ้ว และความยาว หก หรือ เจ็ด นิ้วค่ะ จากนั้นให้ประกบด้านนวลเข้าหากันค่ะเมื่อเราวัดขนาดได้ตามที่เราต้องการแล้วก็คือความกว้าง ห้า นิ้วนะคะ เราก็มาตัดขอบให้เท่ากันค่ะส่วนความยาวเราก็วัดขนาดไปประมาณ หก นิ้วหรือ เจ็ด นิ้วตามความต้องการของเราค่ะเมื่อเราวัดขนาดได้แล้วเราก็ตัดให้เท่าๆกันค่ะ จากนั้นใช้ไม้บรรทัดจากด้านขอบวัดเข้ามาประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว และตัดให้ลึกเข้าไปประมาณ หนึ่ง นิ้ว ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ วัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า นิ้ว และตัดให้ลึกเข้าไป หนึ่ง นิ้ว ส่วนอีกปลายด้านหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ วัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า นิ้ว และตัดให้ลึก หนึ่ง นิ้วค่ะ ทั้งสองด้านจะเท่ากันค่ะ จากนั้นก็ให้พับขึ้น แล้วก็หักมุมเข้าหากันนะคะ แล้วใช้แม็กมาเย็บให้ติดกันค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ คือหักมุมเข้าหากัน โดยให้ขอบเท่าๆกันค่ะ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บ พอเย็บเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการตกแต่งขอบให้มีความสวยงามนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ จากนั้นเราก็จะได้กระทงใส่อาหารแล้วค่ะ